โอ้ยพี่สาวมาถึงมามีนกแก้วสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณส้มน้อย <laughs> สวัสดีค่ะ อ่า สวัสดีค่ะ พี่หยกสวัสดีค่ะ พี่หยกบอกว่าครูอิง พี่นะ พี่บายขึ้นไปนะ นะคะ พี่ได้กำไรเป็นพันแล้วนะ พันเหรียญแล้ววันนี้ โอ้โห แบบ ก็เป็น ก็ครึ่งแสนนะคะ กำไรเช้านี้ แต่ว่าไม่ได้เก็บกำไร ไม่ได้เก็บกำไรนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ปิดฟ้า ฟ้าน้อยฟ้ามากก็คือปิดฟ้าค่ะ แล้วพี่หยกก็บอกว่า จำ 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 ระบบเราเนี่ยต้องจำ จำ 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 นะคะ ระบบเราบอกว่าช่วงเช้าช่วงกลางวันเนี่ยทำกำไรสุดๆก็คือพันจุดใช่ไหมคะ อ่า ขั้นต่ำเลย สามร้อย ห้าร้อย จุดเราต้องเก็บกำไรแล้ว พี่ไม่เก็บ ครูอิงพี่ไม่เก็บ พี่ขอเชื่อในตัวเองสักครั้งนึงนะคะ แต่เขาก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะ ก็คือเล่าให้ฟังเมาท์มอยกันนะคะ เทรดตามระบบก็คือทำกำไรได้ค่ะ ถ้าวันไหนตลาด sideway วันไหนตลาดวิ่งน้อย มีโอกาสนะคะ ที่น้องจะแบบเก็บกำไรได้แค่ ห้าร้อย จุดในช่วงกลางวันเนาะ ทำไมวันนี้ถึงให้เก็บกำไรกันนะคะ เพราะว่าไม่มีข่าว <laughs> วันนี้ไม่ ไม่มีข่าวนะคะ ตอนกลางคืนนะคะ ดังนั้นเราก็สามารถเทรดแบบ sideway ได้เลยนะคะ เทรดตามโซนนะคะ แล้วอาทิตย์นี้เนี่ยเป็นอาทิตย์ Nonfarm เดี๋ยวมันจะมีวันที่น้องน่าจะวิ่งขึ้นแรงๆอีกที หรือว่าวิ่งลงกับตัวลงย้อนลงมาให้นะคะ ก็น่าจะเป็นวันพุธนะคะ พุธพฤหัสนะคะ แล้วก็วันพุธเป็น เอ ดี พี Non Farm เนาะ แล้วก็ตามด้วยวันศุกร์เป็น Non Farm ใช่ค่ะ ใช่ สัปดาห์นี้ Non Farm ก็สบายๆเหมือนเดิม ก็เทรดตามโซน เทรดตามระบบเหมือนเดิมนะคะ ชิลๆนะคะ ก็วันนี้ถ้าไม่มีข่าวเนาะ เราก็เทรดกัน sideway นะคะ แล้วก็เทรดตามโซนของเรานะ โซนของเราค่อนข้างแม่นยำมากๆนะคะ ถ้า time frame ใหญ่เป็น clean zone แล้วก็เลื่อนๆไปดูใน time frame เล็ก เราก็จะเห็นจุดเข้าเทรดนะคะ ซึ่งเช้านี้เนี่ยอิงก็ได้บอกจุดให้พวกเราแล้วนะคะ ใน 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 วี ไอ พี เนี่ยรู้จุดแล้วนะคะ โซนเท่ากับรวยนะคะ แน่นอนค่ะ เอ่อ แปดแปด มันจะทะลุยากนิดนึง มันจะต้อง อาจจะต้องใช้แรงข่าว หรือแรงตลาดอเมริกานะคะ หรือแรงตลาดอเมริกาที่จะพาให้น้องทะลุโซนนี้ขึ้นไปได้นะคะ อ่าครูอิงแล้ววันศุกร์ตอนที่น้องวิ่งขึ้นมาเยอะๆเนี่ยมันเป็นข่าวอะไรนะคะ อิงก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าเป็นข่าวอะไรนะคะ แต่ได้ข่าวมานะคะว่า มีแบงค์ล่มหรือเปล่าหรือว่ามีการเก็บสต็อกนะคะของบาง market นะคะมีหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะคะแต่บอกเลยว่าช่วงกลางปีนี้ เล่าตลาดช่วงกลางปีให้ฟังนะคะพร้อมที่จะรู้นิสัยตลาดช่วงกลางปีหรือยังคะถ้าพร้อมที่จะรู้นิสัยตลาดช่วงกลางปีพิมพ์เจ็ดเจ็ดเจ็ด ทุกคน ถ้าพร้อมพิมพ์เจ็ดเจ็ดเจ็ดนะคะ อ่า โอเค ตลาดช่วงกลางปีนะทั้งวันนะคะสามารถวิ่งได้สตาร์ตตั้งแต่ หนึ่งพันห้าร้อย จุด จนถึง สี่พัน จุด เป็นเรื่องปกติเลย ปกติเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยการที่วันศุกร์ที่น้องวิ่ง สี่พัน จุดนะคะซึ่งการที่วิ่ง สี่พัน จุดโอ้ยคุณบอลสวัสดีค่ะมันก็จะวิ่งในวันที่เอ่อหนึ่งก็คือมีข่าวแล้ววันที่สองคืออย่างเช่นวันศุกร์ด้วยวันศุกร์ก็มักจะเป็นวันที่วิ่งแรงวิ่งแรงหมายถึงว่าถ้าเรามองภาพว่าตัวเองเป็นรายใหญ่เนี่ยเราก็บางทีแบบทั้งอาทิตย์เรากดได้ออเดอร์แบบสวยที่สุดในอาทิตย์นั้นอย่างเงี้ยนะคะแบบสมมุติ buy ได้ต่ำสุดเราก็จะไป sell ในจุดสูงสุดของอาทิตย์นั้นแล้ววันศุกร์เราก็เก็บปิดกำไรปิดยอดอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นวันศุกร์ก็จะมี volume ในการซื้อขายเพิ่มขึ้นเป็นปกติด้วยโอเคไหมคะอ่าใคร get เรื่องนี้แล้วพิมพ์เจ็ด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 ค่ะอย่างเช่นคืนนี้เนี่ยวันนี้ที่น้องวิ่งมาได้ก็ประมาณพันจุดแล้วดังนั้นคืนนี้ขั้นต่ำน้องก็วิ่งต่อได้อีกห้าร้อยจุด ถ้าไม่ลงมาห้าร้อยจุดก็ขึ้นไปประมาณหนึ่งอ่าสองศูนย์สองศูนย์ เก้า สองศูนย์เก้าสอง สองศูนย์เก้าสามอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือขั้นต่ำที่น้องจะวิ่งได้ ในค่ำคืนนี้ โอเคไหมคะขั้นต่ำก็ หนึ่งพันห้าร้อย ค่ะอ่านี่หญิงพูดถึงตลาดต้นปีกับกลางปีนะเดี๋ยวถ้าปลายปีไม่ได้วิ่งแบบนี้นะปลายปีสตาร์ทก็ สองพัน เลย ปลายปีสตาร์ทสตาร์ทตั้งแต่เดือนประมาณตุลาเป็นต้นไปก็วิ่งขั้นต่ำก็ สองพัน สองพันห้าร้อย จุดอย่างนี้ดังนั้นโซนไกลๆก็สามารถทะลุได้ สบายๆนะคะแต่ว่าของช่วงนี้วิ่งเท่านี้ค่ะ <laughs> เออ โอเคตอนนี้หญิงกำลังเดินทางกลับนะทุกคนค่ำคืนนี้ไม่ได้เทรดนะคะเพราะว่า จะเดินทางนะคะตอนนี้อยู่บนแท็กซี่ อยู่โซน Central World นะคะ ครูอิงน้ำเสียงนุ่มนวลฟังแล้วใจเย็นเลยค่ะนะคะขอบคุณมากค่ะคุณเปิ้ลคือเราจำเป็นจะต้องเสียงแบบนี้เพราะว่าตอนนี้เราอยู่บนแท็กซี่ เราจะโอ้โอ้ไม่ได้ตอนนี้เกรงใจด้วยเกรงใจแท็กซี่นะคะกับป้านี่นี่อยู่กับป้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวยไหมคะ นี่ สวยไหมคะ เหมือนกันไหมคะทุกคน เหมือนแฝดไหมคะ ใครๆก็บอกว่าอิงหน้าเหมือนป้านะคะเนี่ย เมื่อกี้อิงไปช้อปปิ้งมานะคะ เข้าไปในช็อป กลางปีเริ่มเดือนไหน อ่ะ จริงๆก็คือเริ่มประมาณนี้แล้วค่ะ มีนาเมษาเริ่มแล้วนะคะ ก็เมื่อกี้สวยทะลุแมสเลยค่ะ โอ้โห
ขอบคุณค่ะ
สวยทะลุแมสนะคะ <laughs> เมื่อกี้เข้าไปในช็อปนะคะ เอ่อ พนักงาน Cartier เข้าไปในช็อป Cartier นะคะ พากันไปช้อปปิ้งมา
ยี่ห้อนี้
ยี่ห้ออยู่ตรงนี้ <laughs> ค่ะ แล้วก็แล้วป้าก็คือเนี่ย เตรียมใส่เสื้อสีแดงมาเพื่อที่จะมาซื้อ Cartier เลยนะคะ <laughs> แล้วพนักงานบอกว่าคุณแม่คุณแม่อ่ะเดี๋ยวลองให้คุณแม่ด้วยนะคะ อยากให้คุณแม่ลองใส่คุณแม่ชอบอันไหนอะไรอย่างนี้นะคะ คุณป้านะคะ เป็นคุณป้า แต่ก็ไม่ได้บอกเขานะว่า เออ เป็นป้าเป็นหลานอะไรอย่างนี้ ก็ปล่อยให้เขาเรียกเป็นคุณแม่ <laughs> คุณแม่ไป แล้วคือป้าถูกใจมากกับแบบว่า Cartier ที่เป็นตะปูอันใหญ่ๆ ชอบแบบทองคำใหญ่ๆ เขาเป็นสายมูเขายอเห็นเห็นให้มันชัดๆ กำไลให้เห็นให้มันชัดๆ ก็ป้าบอกว่าได้อะไรนะ
ได้กำไรเยอะ
ได้ได้กำไรเยอะๆนะคะ แบบเออเทรดได้ได้เงินมาก็เอามาซื้อกำไรให้ได้กำไรเยอะขึ้นอีก เพราะป้าอิงเป็นสายมูอิง แล้วแล้วป้าก็บอกว่าก่อนที่อิงจะใส่นะ ก่อนที่จะใส่กำไลทุกอันเลย ให้พูดคาถาอะไรนะคะ
ๆท่องคาถามหาลาภ
ให้ท่องคาถามหาลาภ เออ เป็นไงล่ะ อันนี้นี่คือเทพแห่งการถูกลอตเตอรี่ เทพแห่งการถูกหวยทุกคน ป้าอิงคือวันอิงจำได้วันไหนที่แบบว่าตลาดไทยเราใช่ไหมคะ ตัวเลขในตลาดไทยเราจะออกอย่างนี้ <laughs> ป้าอิงจะเดินหน้าบ้านแต่งตัวสวยๆ แล้วก็อะไรนะรูปต้นอะไรนะ ต้นเงินต้นทองอะไรนะ รูปต้นยังไงนะคะ รูปรูปต้นไม้ ต้นไม้ชื่อต้นอะไรบ้างนะคะ
นาคทองเงินนะ
นาคทองเงินนะคะ รูปเข้าบ้านรูปเข้าบ้านนะคะ เขาจะมีความสุขในวันที่หวยออก เพราะว่าเขาต้องแบบยิ้มรับไง เอาพลังงานมาเห็นไหมคะ งวดหน้ามีเลขเด็ดหรือยังคะนะคะ เออ ต้นกวักมรกตใครเป็นสายตลาดไทยด้วยบ้าง ใครเป็นสายตลาดไทยด้วยงวดที่สิบหก ที พี เท่าไหร่คะป้า <laughs> ทำก็ได้เอาเลขเท่าไหร่นะคะ ใช่ค่ะ เขาจะกวักเงินกวักทองคาถาว่าอย่างไรนะคะ หญิงก็จะมีคาถาเงินล้านนะคะ ยินดีค่ะคุณจ๋าบอกว่าครูหญิงอยากเรียนกับครูมากค่ะ เราเวลาอีกนิดนึงนะคะ โรงเรียนแน่นอนยินดีค่ะนะคะป้าเปิดแมสสวยที่สุดนะคะ ถูกใจพี่กับพี่ล่ามากพี่หยกบอก ในกลุ่มหญิงก็จะมีแบบในกลุ่ม วี ไอ พี ก็จะมีคนแบบวันที่หนึ่งทุกวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกก็จะมีเลขมาให้ในนั้นด้วย <laughs> เออ ก็เอาหมดเลยนะคะ เป็นสายลงทุน
ป้าป้าแก่แล้วป้าเลิกแล้ว
ป้าแก่แล้วป้าเลิกแล้วนะคะ
ป้าพอแล้ว
เกษียณวันนี้หญิงบอกว่าป้าหญิงวันวันนี้หญิงจะไปซื้อของ วันนี้ป้ามีธุระไปไหนไหมป้าบอกว่าไม่ว่างวันนี้นอน สาวเกษียณทุกคน เป็นคนเกษียณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วป้าก็บอกว่าเออเนี่ยพี่อิงเอาเงินมาซื้อของอะไรแบบนี้บ้าง อย่าเอาเงินแต่ไปกิน ที่อิงบอกทุกคนน่ะ ก็คืออิงอ่ะเป็นสายกินมากๆนะคะ ชอบกิน กินได้หมดเลย ของอร่อยแบบว่าราคาแบบน้อยๆ ถึงราคาสูงๆได้หมด แล้วป้าก็บอกว่ามันไม่ปกติ อิง อิงกินมื้อละเป็นหมื่น ป้าบอกว่าถ้ามื้อละเป็นหมื่นให้กินแค่บ่อยแค่ไหนนะคะ
ปีหนึ่งสองครั้งพอ
ปีหนึ่งสองครั้งพอ ป้าบอกปีหนึ่งสองครั้งพอ นี่มาเมื่อไหร่ก็คือกินตลอดเลยทุกคน
ทุกเดือน
กินทุกเดือน กินตลอด <laughs> มื้อละเป็นหมื่น อิงก็คือที่บอกทุกคนว่าแบบใช้เงินเก่งมากนะคะ เป็นคนที่ใช้เงินเก่งมาก แต่ใช้เงินกับการกินทุกคน <laughs> ใครเป็นสายกินบ้างคะ ใครเป็นสายกินเหมือนอิงบ้างพิมพ์แปดแปดแปด คือเหมือนกับแบบสำหรับอิงนะ แบบว่ามื้อละแบบหลักหมื่น คือ <laughs> มันเป็นเรื่องที่จ่ายได้แบบที่ไม่ ไม่แบบสบายใจมากๆเลยอะนะคะ ขอแค่ว่าเออเป็นอาหารแบบนี้นะ แล้วเรารู้ เรารู้เลยว่ามันจะดี มันเป็นอาหารที่ดี มันเป็นอาหารที่ เอ้ย เขาตั้งใจทำอะไรอย่างเงี้ย เราได้กินเองแบบครอบครัวเราได้กินอย่างเงี้ย หญิงก็คือไม่มายเลย แต่ถ้าแบบว่าซื้อแบรนด์เนมแพงๆ หญิงก็ต้องคิดละ ลงทุนได้ไหม อย่างงี้ ซื้ออสังหา ก็ต้องคิดละว่า มันได้ไหม มันได้กำไรไหม มาคิดเยอะกับเรื่องอะไรแบบนี้ทุกคนนะคะ ทุกบุฟเฟ่ต้องมีเรา <laughs> จริงค่ะ คุณก้อย มีความสุขกินอะไรก็อร่อยนะคะ เอ่อ กินเก่งแต่ไม่อ้วนขอบคุณค่ะ นะ แต่หลังๆมาเดี๋ยวจะต้องเริ่มซื้อของแบบนี้ที่ป้าบอกเนาะ เราต้องซื้ออะไรที่แบบว่าลงทุน
ซื้อได้ขายได้
ต้องซื้อของที่ซื้อได้ขายได้นะคะ ที่ป้าบอกนะคะ ป้าบอกว่าหยุดกินได้แล้ว <laughs> กินอะไรก็ได้ แต่ซื้อของที่ซื้อได้ลงทุนได้ขายได้ดีกว่านะคะ ก็เดี๋ยวจะเริ่มละ เริ่มเป็นสายช้อปปิ้งแล้วล่ะนะคะ เริ่มที่จะซื้อของที่ซื้อได้ขายได้บ้างละนะคะ โอเค อ่ะ ทีนี้ค่ะ วันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ อยากให้พวกเรารู้ไว้ว่าตลาดช่วง อ่า กลางกลางปีมันเดี๋ยวมันจะเริ่มแล้วนะ แบบตั้งแต่หน้าร้อน ฤดูร้อน ฤดูฝน พวกนี้กราฟจะวิ่งประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย จุด ถึง สี่พัน จุด เป็นเรื่องปกติ สี่พัน จุดจะวิ่งวันที่มีข่าว กล่องแดงสองกล่อง กล่องแดงสามกล่อง หรือไม่ก็จะเป็นวันศุกร์นะคะ บางคนบอกว่า อุ๊ย วันศุกร์มันเป็นตลาดมันไม่ปกตินะครูอิง จริงๆมันคือปกติแรงซื้อขายของแบบรายใหญ่ที่เข้ามาเทรดกันตอนสุดสัปดาห์นะคะ สมมุติว่าตลอดทั้งสัปดาห์เนี่ย อาจารย์อังคารพุธเขาอาจจะยังเขาแบบพากันวิเคราะห์แล้วยังไม่ได้ อ่า ได้เลขได้ราคาทุนที่เขาพอใจนะคะ ยังไงก็ตามพฤหัสกับศุกร์นะคะ ก็จะเป็นวันที่เขาจะเข้ามาเทรด เข้ามาซื้อเข้ามาขายเข้ามาทำกำไรในแต่ละอาทิตย์แน่นอน ดังนั้นเนี่ยกราฟวันศุกร์เลยเป็นวันที่ผู้หญิงบางทีมันก็ทะลุโซนนะ บางทีมันก็แบบเอ้ยไม่ได้มีข่าวอะไรแต่กราฟก็วิ่งแรง มันเป็นเพราะแบบนี้
ติดขนาดรถ
โอเคไหมคะ อันนี้ยังไปถึงโทเวจะก็จะ <laughs> แหมแหมเมินเลย
โอ้โอ้ในประตูน้ำลาวน่ะ
โอเค
ติดขนาด
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณหญิง โอเคค่ะ อ่ะ ทีนี้นะคะ อ่า ล่าสุดเนี่ย อิงเจอนักเรียนนะคะ เขา อ่า เขาเทรดมาแล้ว สามปี เขาบอกว่า ครูอิง ผมนะ ติดตามครูอิงมา แล้วก็แบบแปลกใจมากว่าอ่านกราฟเปล่า อิงอ่านกราฟเปล่าแล้วคุณฝ้ายบอกว่าเหมือนครูอิงวาดวาดเส้นทางให้กราฟวิ่งเลยอะเหมือนครูอิงวาดเส้นทางให้กราฟวิ่งเลยนะคะ ใครเป็นสายอ่านกราฟเปล่าบ้างคะ ตรงนี้พิมพ์หนึ่งหนึ่งหนึ่งค่ะ ใครเป็นสายอ่านกราฟเปล่าบ้างพิมพ์หนึ่งหนึ่งหนึ่ง คุณป้าสาย คุณป้าสวยสายมูต้องเจอกันครับ คุณหนึ่ง คุณหนึ่งนักเรียนที่ป้าเห็นที่บอกว่าอะไรนะ ทองคำนะคะ ที่เป็นแบงค์ทองคำที่อิงเอาไปที่บ้าน
อ๋อ
อ่า แบงค์ทองคำจากทองคำป้าคือแบบ อุ๊ย ป้าก็หยิบมาดูมามูเหมือนกัน ใช่ นะคะ เออ นี่เป็นสายกราฟเปล่านะคะ แล้วเขาก็บอกว่าก่อนหน้านี้เขาก็ใช้ indicator นะ แล้วมันก็มีแบบ win rate ไม่ไม่ได้มากเท่าที่ใจเขาต้องการนะคะ แล้วเขาก็มาฟังอิงไลฟ์ แล้วก็เทรดไปด้วยกัน แล้วทำกำไรได้ตลอดเลย แล้วทีนี้ก็บอกว่าแต่มันมีนะครูอิงวันไหนที่ครูอิงแบบไม่ได้มาไลฟ์อ่ะ ผมก็รู้สึกว่าผมไม่มั่นใจไปเลยอ่ะ ผมไม่รู้ว่าผมจะกดตรงไหนดีแล้วมันแบบความมั่นใจมันมากน้อยแค่ไหนเท่าไหร่อย่างเงี้ย ใครเป็นแบบนั้นบ้าง ใครเป็นคนที่แบบเอ้ยมาเจอกันทุกวันแล้ววันไหนอิงไม่ไลฟ์เนี่ย แอบมีแอบมีความรู้สึกช็อตนิดๆอ่ะนิดๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พิมพ์เจ็ดเจ็ดเจ็ดให้ป้าหนึ่งชุดครับ แบงค์ทองคำ <laughs> จัดไปค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ
ค่ะ
ป้าบอกขอบคุณค่ะ
ค่ะ
<laughs> โอ๊ยเป็นเหมือนกันเลย โอ๊ยแต่ละคนนะคะแน่จริงๆแอบคิดถึงกันนันจินะคะ แอบคิดถึงกันใช่ไหมล่ะ <laughs> พอวันไหนที่ไม่มีอีกแล้ว นักเรียนบอกว่าผมก็แอบช็อตไปเหมือนกันนะครูอิงอ่าเขาก็เลยตัดสินใจที่จะลงเรียนแบบ วี ไอ พี มาเจอกันที่กรุงเทพครั้งนี้ แล้วพอเขาลงเรียนปุ๊บเขาก็บอกว่าผมนะ อยากรู้อยากรู้ว่าครูอิงเอาความมั่นใจเอาความรู้อะไรมาเล่าให้พวกเราฟัง ว่ามันจะต้องไปตรงนั้นไปตรงนี้ไปตรงนั้นไปตรงนี้ เหมือนครูอิงรู้ว่าอนาคตกราฟจะเป็นยังไง อันนี้นักเรียนบอกนะคะ อันนี้นักเรียนบอก อิงก็แบบ เออ โอเค มันเหมือนเป็นชีวิตประจำวันไปแล้วที่จะต้องมาคุยกันใช่ไหมคะ เพราะโซนครูแม่นนะเนาะ มันก็ต้องเลย มันก็ต้องมาเจอกันนะคะ จริงๆระบบของอิงเนี่ย อิงใช้ระบบชื่อว่าระบบ ไอ เซต นะคะ ระบบ ไอ เซต เนี่ยเป็นระบบที่เราอ่านเส้นทางเดินกราฟเลย เราเป็นระบบที่คาดการณ์เส้นทางเดินกราฟแบบรายใหญ่ ว่ารายใหญ่จะเข้าไปซื้อตรงไหนและเข้าไปขายตรงไหนนะคะ หมายถึงว่าเรารู้ทั้งจุดเข้าเทรดและรู้จุด ที พี แล้วจุดเข้าเทรดตรงนี้เรามี เอส แอล ที่ต่ำมากนะคะ ไม่เกิน สามร้อย จุดนะคะ ส่วนใหญ่ก็ประมาณ ร้อย จุด อันนี้คือโดยเฉลี่ย แล้วเราทำกำไรกัน พัน จุดสุดโซนนะคะ เป็นเรื่องปกติ อันนี้คือระบบของเรานะคะ ในเฉลี่ย หนึ่ง อาทิตย์เราจะทำกำไรได้ หนึ่งหมื่น จุดต่อ หนึ่ง อาทิตย์นะคะ ดังนั้นใครที่อยากได้กำไรเดือนละหลักล้านนะคะ อาทิตย์ละหมื่นจุดนะคะ ก็ออกแค่หนึ่งหลอตค่ะ คุณเทรดหนึ่งหลอต คุณก็สามารถทำกำไรหลักล้านได้แล้วค่ะ ในหนึ่งเดือน โอเคไหมคะ หลักล้านนี่เป็นขั้นต่ำเลย ออกแค่หนึ่งหลอตเองนะคะ ถ้าคุณอยากได้กำไรหลักแสนในหนึ่งเดือน ใช้ระบบ ไอ เซต คุณก็ออกหลอตเพียงแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง หลอต ในแต่ละโซน คุณก็จะทำกำไรได้หลักแสนต่อเดือน แน่นอนนะคะ เออ แล้วยิ่งเพราะเป็นระบบ ไอ เซต นี่แหละค่ะ อิงเลยไม่ได้มีความกังวลเรื่องเกี่ยวกับการกิน มื้อละหลักหมื่นหลักแสนเลย <laughs> ยิ่งกิน ยิ่งกินเยอะขึ้นป้าบอกว่าอิงป้าว่าพอได้แล้วนะ ก่อนหน้านี้แบบว่าอะไรนะ โทอีกใช่ไหมคะ ทำธุรกิจโทอีก อิงแบบว่ากินเยอะอยู่แล้ว <laughs> กินแพงอยู่แล้ว ยิ่งมาเทรดนะคะ ก็คือมาวันศุกร์อะเทรดให้ป้าเห็นจะๆเลยว่าเนี่ยเห็นไหมเราทำกำไรได้อย่างเงี้ยนะคะ มีอิง มีทีมเทรดนะคะ มีอิง มีคุณนุ่น แล้วก็พาน้องๆเทรดกันด้วย ก็ทำกำไรกันจะๆกลางวงที่กินข้าวด้วยกัน แล้วป้าก็ โอ๊ย ถึงว่านะคะ ถึงว่ามันกินข้าวเนี่ย กินมื้อแล้วเป็นหมื่น เป็นหมื่น เป็นหมื่น มันไม่หยุดเลย <laughs> นะคะ อืม ครูคะอยากเรียนแล้วค่ะ ติดตามครูนานแล้วค่ะ ขออนุญาตไปกู้เงินก่อนนะคะ <laughs> อ่า เอ่อ คอร์สที่อิงจะจัดหลังจากนี้นะคะ เป็นคอร์สวันที่ สิบหก ค่ะ สิบหก เนี่ย เราเรียนกันผ่าน Zoom Cloud Meeting นะคะ อยู่ที่ประเทศไทย อยู่ต่างประเทศ อยู่ต่างจังหวัด เราสามารถเจอกันผ่าน Zoom Cloud Meeting เรียนกันแบบออนไลน์ได้เลยนะคะ แต่ว่าเรียนแบบสดๆนะ เรียนแบบสดๆนะคะ คุณกองแก้ว โอเคค่ะ อ่ะ ทีนี้วันนี้ค่ะ เรามาดูโซนเท่ากับรวยกันค่ะ อ่ะ พิมพ์คำว่าโซนเท่ากับรวยนะคะ วันนี้มาดูซิคะว่าตัวเลขไหนจะเป็นตัวเลขของเรานะคะ โซนเท่ากับรวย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 ค่ะ มาค่ะ พิมพ์คำว่าโซนเท่ากับรวยรวยรวยนะคะ <laughs> ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนใหม่พวกเราทุกคนนะคะ เชียงใหม่ เอ่อ เหมือน อ่ะ เดี๋ยวอิง ตอนนี้อิงไม่ได้อยู่กับทีมเนาะ จริงๆเชียงใหม่เราวางแผนไว้แล้วนะว่าเราจะไป แต่จำวันไม่ได้จริงๆค่ะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะมาแจ้งแล้วกันเนาะว่าเป็นวันที่เท่าไหร่นะคะ เจอกันที่เชียงใหม่นะคะ โซนเท่ากับรวยรวยรวยนะคะ โซนเท่ากับรวยรวยรวย โอเค มาค่ะ อ่า ที พี เป๊ะมากนะคะ วันนี้เนี่ยเราได้บายกันนะคะ โซนประมาณ แปดสิบ ค่ะ ขึ้นมา แปดสิบแปด แล้วเซลล์ แปดสิบแปด ลงมา แปดสิบสอง เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เนี่ยวันนี้ถ้าไม่มีข่าวนะ วันนี้เนี่ยมันไม่มีข่าวเนาะ น้องมีโอกาสวิ่งประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย จุดถึง สองพันห้าร้อย จุดประมาณนี้ หญิงมองว่าไม่เกิน ไม่เกิน สองพันห้าร้อย นะคะ สำหรับค่ำคืนนี้นะคะ เดี๋ยวขอนับ sideway แป๊บนึง หนึ่ง สอง สาม อ่า มันจะต้องมีการ sideway ตรงนี้น่าจะ sideway ได้อีกวันหนึ่งนะคะ คืนนี้มีโอกาสยัง sideway อยู่นะคะ ก็ ตอนนี้เนี่ยถ้าโซน buy สวยๆนะคะ เพราะอิงไม่ได้เอามาด้วยอะนะ วันนี้ถ้าโซน buy สวยๆ แป๊บนะคะ ใกล้ๆเลยนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหนึ่งถึงหกแปด ใกล้ๆเลยนะคะ จริงๆ อันเนี้ยตรงเนี้ยเป็นโซนแรกแล้วนะคะ แปดหนึ่งถึงเจ็ดแปด เนี่ยเป็นโซนแรก โซนที่สองถัดลงมานะคะ อยู่ที่ประมาณ เจ็ดหนึ่งถึงหกแปด ค่ะ เจ็ดหนึ่งถึงหกแปด สามารถ buy ได้นะ แต่รอแรงเบรกก่อนนะคะ รอแรงเบรกก่อน สวัสดีค่ะ เดี๋ยวแป๊บนะคะ เวียน เวียนหัว ก้มดูมือถือแล้วเวียนเลยอะ สักครู่นะคะ เจ็ด งั้นเดี๋ยวพวกเราช่วยพิมพ์ดีกว่า พวกเราช่วยพิมพ์ดีกว่าว่าอิงพูดโซนเลขอะไรไปแล้วบ้างนะคะ พวกเราช่วยพิมพ์กันนิดนึงนะคะ ว่าอิงพูดโซนอะไรไปแล้วบ้างนะคะ เจ็ดหนึ่งถึงหกแปดนะคะ โซน buy เจ็ดหนึ่งถึงหกแปดนะคะ มีความเวียนหัวเล็กน้อย เพราะว่ารถติดค่ะทุกคน รถติด
เราขึ้นทางด่วน
<laughs> เดี๋ยวรอขึ้นทางด่วนแป๊บนึงนะคะ
ในหัวหน้านี่ก็มีพระ
เจ็ดหนึ่งถึงหกแปด ใช่ค่ะ เจ็ดหนึ่งถึงหกแปดรอเบรกนะคะ ต่อไปค่ะ อ่า ตรง เจ็ดหนึ่งถึงหกแปด นี้นะ บางทีนะ น้องอาจจะเลยได้มาถึง หกห้า เลย อ่ะ หกแปด เนี่ยเราอาจ มันอาจจะเลยมาถึง หกห้า ยังไงก็ตามถ้าลงมาตรงนี้ บายขึ้นไปก่อน มีแรงเบรก บายขึ้นไปก่อน โอเคไหมนะคะ เจ็ดหนึ่งถึงหกแปด ถ้าน้องเลยลงมาลึกๆ น้องอาจจะลงมาได้ หกห้า ดังนั้นมา เจ็ดหนึ่ง รอแรงเบรกก่อน ถ้ายังไม่มีแรงเบรก ยังไม่มี sideway ไม่เทรดค่ะ หกแปด ก็เช่นกันนะคะ ไม่มี sideway ไม่เทรดนะคะ หกห้า ก็เช่นกันค่ะ นะคะ มาถึงถ้าไม่มีแรงเบรกไม่กดค่ะ นะคะ โซน buy นะ ถ้าไม่มีแรงเบรกไม่กดนะคะ โอเค ต่อไปถัดลงมานะคะ ถ้าเกิดสวยๆหน่อยนะคะ
ค่ะ
จะอยู่ที่ ห้าแปดถึงห้าสี่ ห้าแปดถึงห้าสี่ buy ได้ค่ะ ห้าแปดถึงห้าสี่ buy ได้นะคะ แต่วันนี้มองลึกสุดๆอยู่ที่ ห้าศูนย์ถึงสี่ห้า ห้าศูนย์ถึงสี่ห้า เนี่ย buy เท่านั้น ทุกคน ทุกคนต้องมีไม้ buy นะคะ ห้าศูนย์ถึงสี่ห้า ทุกคนต้องมีไม้ buy นะคะ ห้าศูนย์ถึงสี่ห้า ต้องมีไม้ buy ทีนี้เนี่ย เอ่อ ครูอิงทำไมบางทีโซนของครูอิง ถ้าบางทีโซนของครูอิงแบบ ห้าร้อย จุด สามร้อย จุดมันไกลไปหรือเปล่านะคะ คืออิงจะบอกว่าอย่างในคอร์สเนี่ย อิงก็จะสอนว่าเวลาน้องเข้าโซนมาเนี่ย มันมีระยะ ห้าร้อย จุดก็จริง แต่เราไม่ได้กดทันที มันจะต้องมีการรอแรงเบรกนะคะ คำว่ารอแรงเบรกเนี่ย เอาง่ายที่สุดเลยนะ ง่ายที่สุดเลยนะคะ คือรอแท่งเทียนที่เป็นสีคนเดียวกับโซนของเรา อย่างเช่นโซน buy ก็ต้องเป็นสีที่มีไม้ buy แข็งแรงก็คือสีเขียว โซน sell ก็ต้องเป็นสีที่มีสีแดงนะคะ พอเข้ามาในโซน buy ปุ๊บมีแท่งเทียนสีเขียว ที่เป็นแท่งใหญ่ๆสักหน่อยของ
เท่าไหร่คะ
เอ็ม ห้า ของ เอ็ม ห้า นะคะ ยิ่งถ้าตลาดมีแรงมากๆก็รอ เอ็ม ห้า เอ็ม สิบห้า ประมาณนี้ค่ะ ขอให้มีแรงเบรกสักหนึ่งแท่งนะคะ ขอให้มันเป็นสีของโซนนั้น ต้องจบนะ หมายถึงว่าต้องปิดแท่งนะคะ ไม่ใช่ว่ามันแบบยังขึ้นขึ้นลงลงอยู่ยังไม่จบแท่ง เอ็ม ห้า เลย บางทีเคยมีนะ สมมุติมาโซน buy อย่างเงี้ย น้องก็ดีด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 ขึ้นมานะคะ ดีดดีดขึ้นมาปุ๊บ แล้วก็ แล้วก็เห็นสีเขียวๆกดเลย แต่พอน้องปิดแท่งปิดยังแดงอยู่อย่างเงี้ยก็ไม่ได้ ใช่ค่ะคุณหนึ่ง รอโซน รอเบรก รอเวลานะคะ รอกราฟรอเวลาก่อนได้ไหม ใช่ไหมคะ เออ ก็ต้องรอก่อนนะ ถ้ามีแรงเบรกยิ่งถ้าสุดโซนยิ่งดี เพราะเรา เอส แอล แค่ร้อยจุด ท้ายโซนเรา เอส แอล ร้อยจุด แล้วเราก็ ที พี ค่ะ ขั้นต่ำก็ สามร้อย ห้าร้อย แล้วก็เฉลี่ยของระบบเราก็เป็นพันจุดเลยนะคะ ในช่วงตลาดค่ำวันนี้เนาะ ทีนี้สำหรับโซน sell นะคะ สำหรับโซน sell มา มาดูโซน sell กัน โซน sell นะคะ ออยเอามาให้ละนะคะสำหรับโซน sell โซนแรกนะคะ ก็คือ แปดสิบแปดถึงเก้าสิบเอ็ด ซึ่งเมื่อเช้าน้องขึ้นมา แปดสิบแปด แล้วนะคะ ถ้าน้องขึ้นมาอีกทีเนี่ย รอแรงเบรกก็สามารถ sell ได้อีกนะคะ อยู่ที่ แปดสิบแปดถึงเก้าสิบเอ็ด สุดโซน ท้ายๆโซนก็โซนประมาณ เก้าสิบเอ็ด ก็จะสวยกว่านะคะ เพราะว่าน้องมีแรง buy เยอะจากวันศุกร์ที่แล้วค่ะ แล้วถัดขึ้นมานะคะ อยู่ที่ หนึ่งเก้าศูนย์หก ถึง หนึ่งเก้าศูนย์แปด sell ลงมากันค่ะนะคะ แล้วถัดขึ้นไปจะเป็น สองศูนย์ สองหนึ่งศูนย์หนึ่ง สองหนึ่งศูนย์สี่ sell เท่านั้นสำหรับวันนี้มาเลข สองพันหนึ่งร้อย ขึ้นไป sell ให้หมดค่ะนะคะสำหรับค่ำคืนนี้นะ ถัดขึ้นไปอีกก็จะเป็น หนึ่งศูนย์ อ่า สองหนึ่งศูนย์เก้า ถึง สองหนึ่งหนึ่งสี่ นะคะ โซนพวกนี้ sell ได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ แล้วอีกมองว่าวันนี้น้องก็มีอาจจะมีโอกาสพักตัวได้นะคะ แล้วก็การพักตัวหมายถึงว่าเป็นแท่งเล็กๆนะคะ หรืออาจจะเป็น doji อะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าน้องจะไม่ได้วิ่งเยอะนะคะ จะวิ่งเอื่อยๆแบบนี้แหละนะคะ ก็วิ่งประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย จุดวิ่งได้ค่ะ จนถึง สองพันห้าร้อย นะคะสำหรับวันนี้นะคะว่าน้องจะวิ่งประมาณกี่จุดนะคะ อันนี้ก็เล่าให้พวกเราฟัง ทีนี้เนี่ยอีกอยากจะตอกย้ำอีกอย่างหนึ่งอ่ะ get ใคร get เรื่องโซนแล้วพิมพ์ เก้าเก้าเก้า ค่ะ ใคร get เรื่องโซนแล้วพิมพ์ เก้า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  ค่ะ เก้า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  โอเคอ่ะทีนี้อีกหนึ่งเรื่องนะคะ ที่หญิงอยากจะย้ำความเข้าใจของพวกเรานะคะ คือตอนนี้เนี่ยอีกครั้งอาจจะอาจจะไม่ไหวแล้ว เพราะว่าอ่ะอ่านปากของอิงนะคะ ว่าตอนนี้เป็นยังไงอยู่ <laughs> อา ใช่ ถูก ถูกค่ะ <laughs> ใช่ ใช่เลย <chuckles> ค่ะ อา เรื่องหนึ่งค่ะ เรื่องหนึ่งที่อยากจะตอกย้ำพวกเรา ก็คือว่า ระบบนะคะสำคัญมาก ๆ ระบบเนี่ย เอ่อ การอ่านเส้นทางเดินกราฟเนี่ยสำคัญมาก ๆ เรารู้นะคะว่าระบบของเราเนี่ยแม่นยำมากแค่ไหนนะคะ แต่ระบบของเรามันไม่ได้มีแค่โซนเท่านั้นนะคะ ที่ว่าจะเป็นการทำกำไรให้กับพวกเรา โอเค โซนเท่ากับรวย อ่ะ อันเนี้ยมีผล เก้าสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะช่วยให้เราทำกำไรได้เยอะขึ้นอีก แล้วก็เสี่ยงต่ำลงอีก นั่นก็คือเทคนิคการอ่านแรง เทคนิคการนับจุดนะคะ เวลาตลาดนะคะ อาการแพทเทิร์นของน้องนะคะว่าวิ่งแบบไหน ค่อยๆวิ่ง วิ่งไหลๆ วิ่ง sideway วิ่งเทรนด์ แต่ละ time frame วิ่งยังไงเนี่ยสำคัญมากนะคะ ใครที่ อ่า อยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี นะคะ อิงอยากจะให้ไป reply ลองอ่านข้อความที่คุณหนูนะคะ พิมพ์ว่าคุณหนูเทรดยังไงในวันที่ อ่า ตลาดเนี่ยไม่ได้วิ่งไปดั่งใจเรา ไม่ได้วิ่ง sideway จ๋า หรือไม่ได้วิ่งเทรนจ๋าดั่งใจเรา แต่น้องวิ่งไหลๆเนี่ย อาการเป็นยังไง ลองไปไล่อ่านข้อ ไล่ขึ้นไปอ่านข้อความของคุณหนู วี วี ไอ พี นะคะ ลองอ่านดูค่ะว่าเขามองกราฟยังไง นั่นเป็นการมองกราฟแบบตามระบบเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เลยทำให้ อ่า วันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย ที่น้องวิ่ง สี่พัน จุดเนี่ย ทำให้เขาได้กำไรแล้วกอดกำไรนอนได้นะคะ โอเค ลองไปดูนะคะ โอเค ดังนั้นวันนี้เนี่ยขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ ตัวเลขทุกตัวเลขเนี่ยอิงเชื่อว่าเป็นตัวเลขที่พาพวกเราทำกำไรได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นขั้นต่ำแน่นอนค่ะ นะคะ ขอให้ทุกคนเนี่ยรักษาอารมณ์นะคะ รักษาอารมณ์ดีๆนะคะ บริหารเงินบริหารทุนดีๆค่ะ แล้วก็รอเวลานะคะ แล้วรอ ที พี เข้าเทรดมาทำกำไรก็เก็บกำไรค่ะ แล้วก็พักผ่อนนะคะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่โชคดีที่สุดของเราเลยค่ะ สำเร็จสำเร็จทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ